สวัสดีครับ ต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่องบ่าวเอกลั่นทุ่งนะครับ วันนี้พาทุกคนนะครับมาดูบรรยากาศการคีบอ้อยนะครับ ขึ้นสิบล้อนะครับ หลังจากที่ ฝนตกลงมานะครับ ก็ไม่ได้คีบไปหลายวันเลยนู่นนะรถคีบอ้อย อยู่นู่นเลยนะ ฟอร์ดนิวฮอลแลนด์นะ ติดคีบ นี่นะ ต้องใช้รถนะครับ จอดอยู่ด้านบนนะครับ นี่นะ ลงไม่ได้นะครับ ดิน นิ่มมากนะครับ กลัวรถติดนะครับ ต้องให้ รถคีบนะครับ วิ่ง ในแปลงนะครับ แล้วก็ คีบมาใส่สิบล้อนะครับ ที่อยู่ บนถนนนะ เพราะว่าลงไปในแปลงไม่ได้นะครับ นี่นะ วิ่งไกลหน่อยนะครับ แต่ก็ต้องยอมนะครับ เพราะว่าเสี่ยง รถสิบล้อติดนะครับ ต้องให้รถคีบวิ่งอย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวนะ ก็ทีมงานเดิมครับ ไล่โชคเย็นจิตนะครับ บรรยากาศวันนี้นะครับ ก็ครึ้มๆนะครับ กลัวฝนจะตกเหมือนกันนะ ก็ต้องมา อ่ารีบ คีบอ้อยพันขึ้นสิบล้อก่อนนะครับ เว้นมาสี่ห้าวันแล้วนะครับ ที่ไม่ได้คีบนะครับ เพราะว่า ดินเละมากนะครับ รถคีบอ้อยนะครับ ก็ลงไม่ได้ นี่นะครับ ก็พาทุกคนมาดูบรรยากาศ การคีบอ้อยนะครับ ขึ้นสิบล้อ นี่นะคันเดิมนะครับคันนี้เลยของลุงต่อยนะครับ ไล่โชคเย็นจิตนะครับ นี่นะ แปลงที่จะปลูกนะครับ ก็ไถ ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็พร้อมที่จะ ลงปลูกอ้อยได้เลยนะครับ เว้นมาหลายวันฝนตกนะครับทำอะไรไม่ได้ วันนี้นะครับก็ มาลุ้นกันนะครับ ว่าฝนจะตกหรือเปล่านะครับ ก็ต้องรีบ คีบอ้อยนะครับให้เสร็จนะครับ โน่นนะ รถสิบล้อจอดนู่นเลย วิ่งค่อนข้างที่จะไกลมาก นี่นะ ฝนตกมาก็รถลงไม่ได้นะครับสองสามวันเลย ดินยังนิ่มอยู่เลยนะ วันนี้ก็มืดๆครึ้มๆนะครับ ก็พาทุกคนมาดูบรรยากาศการคีบอ้อยนะครับ นี่นะ ก็รีบคีบนะครับกลัวฝนจะตกลงมาอีกนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็พาทุกคนนะครับมาดูบรรยากาศนะครับ การคีบอ้อยพันธุ์นะครับ นี่นะทีมงานโชคเย็นจิตนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ